ครับสวัสดีนะครับพ่อพี่น้องมื้อนี้อาจารย์สมหวังก็ได้มา ลงทานกาแฟครับกินแล้วรวยถูกหวยทุกงวดครับกาแฟ คุณแม่มาจาก ชัยภูมิ คุณพ่อมาจากเมืองเพชรครับพ่อพี่น้องครับมื้อนี้มาเฮ็ดกาแฟ ลงทานกาแฟอยู่สถานที่ ดูนสาดนะครับกระนวนจังหวัดขอนแก่นเมืองขอนแก่นนครนะครับ ครับพี่น้องได้มางานบุญพระเวทวัดบ้านคลองใจนะครับ กำลัง ลงทานกาแฟครับพี่น้อง ตอนนี้ก็รถแห่เด้อพี่น้องนะครับสถานที่ ในวัดครับพี่น้องสถานที่ในวัดนะครับมื้อนี้เป็นบุญพระเวทครับพี่น้องเป็นบุญพระเวทโอ้ยรถแห่คักขนาดเด้อพี่น้อง ครับนี่คือรถแห่เพิ่น นะครับเมืองสถานที่เด้อพี่น้อง ครับอันนี้ก็คือบุญประจำปีครับพี่น้องบุญประจำปี ครับนะครับนี่คือบรรยากาศในวัดเด้อพี่น้อง นะครับบรรยากาศในวัดนะวัดบ้าน คลองใจครับพี่น้องนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ อำเภอกระนวนครับพี่น้อง ที่ ดูนสาดนามูลครับอ้าวเมืองพ่อแม่พี่น้องนี่คืองานประจำปี ของบ้านเฮาเด้อพ่อพี่น้องนะครับ โอ้คักคักคักพ่อพี่น้อง นะทางประตูเพิ่นเข้าวัดครับพี่น้องโอ้ยงามงามงาม ครับโอ้ยรถแห่คักคือหยังเด้อพ่อพี่น้อง เอาตามผมมาเด้อพ่อพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งตัวดีๆเด็ดๆจะเข้ากันเด้อพ่อพี่น้องเอา ครับอันนี้อาจารย์ก็ไล่มาเมื่อคืนอาจารย์ก็ขอปูแปดศอกเพิ่นได้914ครับแล้วก็90ครับพ่อพี่น้องอันนี้ข้างบนเป็นหวยที่นิมิตนะครับเด้อหวยที่นิมิตหวยที่ฝันตั้งแต่ต่องวด พองวดที่แล้วอาจารย์บ่ได้เอาความฝันต่องวดมาลง ครับ78ออกเต็มๆเลยพ่อพี่น้องเอา พ่อพี่น้องชมกันครับ ในบรรยากาศที่เพิ่นแห่บุญพระเวทครับพ่อพี่น้องแห่บุญพระเวท ครับบุญพระเวทเด้อครับเด้อพ่อพี่น้องบุญพระเวทเพิ่น โอ้คัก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  ครับ นี่คือบุญพระเวทเด้อพ่อพี่น้อง คือรถแห่บุญพระเวทพ่อพี่น้อง งานประจำปีครับพ่อพี่น้อง
งานดอกไฟเมืองเลยเห็นก็จับแขนเดินของแฟนหลายคู่ เขาพอชมเมียงูดูน้ำใต้เท้า
โอ้นางลำนางลำ
น้ำตาพังไหลรั่ว
เบิ่งนางลำเด้อพ่อพี่น้อง
งานดอกไฟ ปีนี้หนาวมากอยากได้แฟนมาคู่
นางลำนางลำนางลำ
เขาไม่รักไม่ห่วงไม่จีบเราเพราะว่าเขามีเมียเพราะว่าเขามีเมีย พี่กายไอ้เคยเสือเสือพี่กายไอ้เคยเสือเสือกับปะทุงฝากน้องสังโตแถมคำบอกสวยๆน้องฟ้าปีหน้าอยากอยู่งานเสือลูกตาในน้องเตี้ยไหลผู้เสือมองในน้องเตี้ยไหลผู้เสือกับมวยไม่ตาตัวแรงรักมันต้องแหงเอาแหงน้อง บอกแก้ม ขอบคุณพี่น้องผู้โยย้อนก่อนสวัสดีให้เราดีค่ะ
แล้วก็ บอกครั้งสุดท้าย พิเศษจานปองน้ำครับผม น้องชาย ใส่กำลังแรงเชียร์แรงใจครับ เหลือใจแก่หาแฟนกับบ่มี มาเสียฟอร์มเฮายังนุ่มสำนีคนทักอยู่ใสเหงาใจเต็มที่หนาวมากปีนี้อยากจะมีคู่ใจ โอเคครับ คอยเนื้อคู่เจ้าอยู่แห่งคนใด บุญบ่ลายไม้ไว้ก่อน
ครับพ่อพี่น้องนะครับนี่คือ งวดวันที่1 เมษายนนะครับเด้อพ่อพี่น้อง อันนี้เป็นเลขความฝันแล้วก็เป็นเลขปูแปดศอกที่อาจารย์ได้บอกว่า เมื่อคืนนี้นะครับ15 ค่ำนะครับพ่อพี่น้อง กะ ขอปูเพิ่นได้914 90ครับพ่อพี่น้อง914 90กะ9กับ6ตัวเดียวกันเด้อพ่อพี่น้อง กะจังใดก็อย่าลืม6776เด้อพี่น้องเด้อ ซื้อกันไว้ครับกันไว้ครับพ่อพี่น้องเลขพ.ศ.เฮาก็อย่าลืมล่ะพ่อพี่น้องพออาจารย์กับฝันต่องวดก็ได้76ครับพ่อพี่น้องงวดก่อนนี่อาจารย์ก็ได้78ก็ว่า78นะครับเด้อพ่อพี่น้องเอางวดวันที่1ก็ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขุสุขคนเด้อพ่อพี่น้องนะครับ ขอให้เป็นบุญเป็นกุศล ครับสุขุสุขคนนะครับ นี่คือเป็นบรรยากาศในวัดนะครับ เป็นงานพระเวสครับ แห่พระเวสกันนะครับ โอ้ สนุกสนานพ่อพี่น้อง บ้านสนุกสนานครับพ่อพี่น้อง เพิ่นแห่พระเวสนะครับ ให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อพ่อพี่น้อง จังใดก็ให้โชคดีร่ำรวยสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ สาธุ สาธุ โชคดีนะครับเด้อ ขอให้โชคดีร่ำรวย เงินไหลนองทองไหลมา สาธุ สาธุ โชคดี โชคดี รวย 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 ครับพ่อพี่น้อง นี่ครับ หลวงปู่ มื้อคืนนี่เพิ่นนิมิตดีดีนะครับพ่อพี่น้อง เอา หลวงปู่มื้อคืนนิมิตว่าจั่งใดน้อ
เว้ย รถทัวร์สองคัน
ได้รถทัวร์สองคันบ่ครับ คนเต็มคันรถเลยบ่ครับ เออ
ถอยหลัง
รถทัวร์สองคัน โอ้ย คักเลยที่นี่ เออ เออ
ถอยหลัง เดินเลย
ถอยหน้าถอยหลังมาติ รถทัวร์สองคันมาติ เอ้า รถทัวร์สองคันนะครับเด้อ รถทัวร์สองคัน ถอยหน้าถอยหลังครับพ่อพี่น้อง ครับ แปลว่าจังไดล่ะ รถทัวร์ กท หยังล่ะครับ
ก็พ่อใหญ่นั่นล่ะ เราเว้าอยู่
กท ใดล่ะ
บ่รู้ บ่ได้เบิ่ง
ติ
บ่ทันได้เบิ่ง แต่ว่าฮู้จักว่าสีแดง
สีแดง เออ รถทัวร์สีแดงละติ ครับ
มันก็อยู่ว่า 20 บอกแล้วมันถอยไปถอยมา
เออ 20 บ่
รถสองคันเนี่ย
รถทัวร์สองคัน รถทัวร์สองคัน ถอยหน้าและถอยหลัง
เจ้าคนขับมันเกียร์ถอย
ติ โอ้ ครับผม ครับ ครับ เอา สาธุ สาธุเด้อพ่อพี่น้อง เพิ่นว่ารถทัวร์สองคัน 20 ครับ เอา พ่อพี่น้อง